วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดศักราชใหม่ทั้งที รายการลุยกองข่าวของเราพามาไหว้พระรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคล กันที่วัดอินทรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ราวๆปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ เอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้ก็คือหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ พระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาทสูง สามสิบสอง เมตร กว้าง สิบ เมตร ยี่สิบสี่ นิ้ว สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ บนยอดเกศหลวงพ่อโตบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกา และภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าชีวประวัติของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอีกด้วยล่ะค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ถามถึงประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้เจ้าค่ะ วัดอินทรวิหารกับความเกี่ยวข้องของกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเจ้าค่ะ
ขอขอเจริญพรสำหรับวัดอินทรวิหารนั้นเป็น พระอารามหลวง ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตโดยตรง
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มแรกที่โยมมารดาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตท่านได้พาสมเด็จพุทธจารย์โตมายังสู่พระนครก็ได้มาพักที่ตำบลบางขุนพรหมแห่งนี้และเมื่อสมัยนั้นสมเด็จพุทธจารย์โตอายุได้ประมาณสิบเอ็ดขวบโยมมารดาของท่านก็ได้นำเด็กชายโตมาฝากกับอดีตเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดอินทรวิหารก็คือท่านเจ้าคุณอรัญญิก
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะในพระอุโบสถหลังที่เรายืนอยู่นี้นะภาพฝาผนังต่างๆก็จะเป็นภาพฝาผนังที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นพระอุโบสถวัดอินทรวิหารเนี่ยเป็นการรวบรวมประวัติของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตโดยละเอียดว่าท่านนั้น
เจ้าค่ะ
โยมบิดามารดาของท่านชื่ออะไรมาจากไหนท่านบวชเป็นสามเณรที่ไหนมีอาจารย์ที่ไหนและท่านได้ไปสร้างอะไรที่ไหนบ้างก็ภายในพระอุโบสถนี้ต้องขอเจริญพรอย่างนี้นะนั่นก็คือความสำคัญ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ข้างในนี้เป็นสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ
ขอเจริญพรที่บอกว่ามีหนึ่งเดียวในโลกก็เพราะว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ย
เจ้าค่ะ
ได้มามรณภาพณที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้
เจ้าค่ะ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า
เจ้าค่ะ
ในสมัยนั้นเมื่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยที่มามรณภาพนี้ท่านได้มีความผูกพันอย่างยิ่งยวดกับวัดอินทรวิหารโดยเฉพาะตั้งแต่แรกตอนที่ท่านมาบวชเป็นสามเณรแห่งนี้แล้วท่านก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ด้วยนะแล้วในสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช
เจ้าค่ะ
สองพัน สี่ร้อยสิบ ท่านก็ได้มาริเริ่มสร้างองค์หลวงพ่อโต
อ๋อ
พระพุทธรูปปางประทับยืนทรงบาทที่กล่าวกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ใครไหว้แล้วไม่อดไม่อยากเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทนึกอยากอะไรก็จะได้สมความปรารถนา
เจ้าค่ะ
ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกนะมีแต่ความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
และที่นี่คือบ่อน้ำมนต์ที่มีความสำคัญอย่างมาก เดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังค่ะ
ก่อนที่จะสร้างองค์พ่อโตเนี่ยนะในช่วงนั้นเมื่อร้อยกว่าปีก็คงจะมีการระบาดของโรคในสมัยโบราณเนี่ยทางการสาธารณสุขก็ยังไม่เจริญในอย่างสมัยยุคเรานะก็ต้องอาศัยพระสงฆ์ผู้มีวิชาคมเนี่ยมาทำน้ำพระพุทธมนต์นะปะพรมเป็นความสิริมงคลที่จะเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนเราเนี่ยได้มีกำลังสู้ต่อสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นสมเด็จพระจารย์โตท่านมีสติปัญญามากท่านก็เลยสั่งให้เด็กเนี่ยขุดบ่อน้ำลงไปก็เรียกว่าบ่อดิน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้ใครมาเอาท่านก็บอกไม่ได้ทำแล้วแต่ให้ไปโยนเอาในบ่อน้ำนั่นเลยปรากฏว่าคนเอาไปแล้วปุ๊บไปปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ก็เกิดมหัศจรรย์หายจากโรคจากภัยเกิดเป็นความสิริมงคล
อืม เจ้าค่ะ
ด้วยใจนั่นเองอีกอันหนึ่งที่อยู่ณวัดอินทริหารเป็นพระคาถาเรียกว่าพระคาถาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพระคาถา
เจ้าค่ะ โอ้เจ้าค่ะ
และถือว่าเป็นพระคาถาที่ได้ถูกตรวจสอบในสมัยโบราณนั้นได้ให้กรมศิลป์ดูเทียบลายอักษรของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจารย์โตก็ถือว่าเป็นอักขระของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจารย์โตเป็นคนเขียนไว้ปัจจุบันนี้แผ่นศิลาจารึกตรงเนี้ยก็ยังประดิษฐานอยู่ในภายในบ่อนะที่สมเด็จพระจารย์โตเป็นหุ่นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งนี้ญาติโยมมาไหว้นี่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตรูปแรกของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ อ๋อ
อาตมาภาพก็ขอเจริญพรว่าในช่วงปีใหม่นี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะในภาวะโรคโควิดระบาดแห่งนี้นอกจากใจของเราที่จะดำเนินไปด้วยความมีสติและตั้งตนเองอยู่ไม่ประมาทแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ดีแล้วพรที่สำคัญอยู่สองข้อสำหรับวัดอินทรวิหารอยากจะฝากญาติโยมทั้งหลายในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นก็คือจงให้พรตัวเองให้พรตัวเองอย่างไรก็ได้ทบทวนว่าขวบปีที่ผ่านมานั้นเราใช้ชีวิตอย่างไรบ้างหนึ่งใช้ชีวิตอย่างไรบ้างที่ทำให้เรานั้นไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจไม่มีความเจริญเราก็ให้พรตัวเองไปว่า
เจ้าค่ะ
นับต่อจากนี้ไปเราจะมีความมีสติแล้วตั้งตนเองอยู่ไม่ไม่ประมาทแล้วจะไม่พึงทำสิ่งนั้นซ้ำอีกเหมือนกับปีที่ผ่านมานี่คือข้อหนึ่งข้อสองก็กลับกันว่าในขวบปีที่ผ่านมานั้นเราทำอะไรบ้างที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราทำแล้วมีความสบายใจเรามีทำความแล้วมีความเจริญเราก็ให้พรตัวเราเองว่าเราจะมีสติ ทำสิ่งนั้นเพิ่มเติมอาตมาเชื่อว่าทั้งสองสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของญาติโยมนั้นมีความสุขและความเจริญแน่นอนขอเจริญพร
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า